ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมษค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ กวางจะพูดถึง 3 สถานะด้วยกันค่ะ ก็คือคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนคุยนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ค่ะ กวางจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นพลังงานนะคะ จะได้รู้ว่ามีอะไรเด่นบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมษหรือว่ามีอะไรจะต้องระวังในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ธรรมดาสำรับนี้ค่ะ ชื่อว่ามอร์แกนเกียนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ทาโร่อีกอันนึงค่ะ เอาไว้เปิดให้คำแนะนำนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูไพ่พลังงานค่ะ ไพ่พลังงานกวางจับได้ไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าห่วงใยค่ะ หมายเลข 25 นะคะ เป็นคุณแม่คนหนึ่งนะคะกำลังใส่แมสให้กับคุณลูกเนาะ กวางมองว่าในใบนี้หมายถึงว่าถ้าใครที่อยู่ห่างกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ห่างจากครอบครัวคนที่เรารักนะคะ บางทีเดือนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ อาจจะต้องแบบ โทรไปนะคะ โทรไปนิดนึงค่ะว่าแสดงความห่วงใยนิดนึงค่ะ เป็นยังไง อยู่ดีมีสุขไหมไม่สบายหรือเปล่าหรือแบบนี้ หรือว่าไปแสดงความบอกว่า ดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะค่อนข้างดีนะคะ หรือไม่ในเดือนนี้ค่ะ มันเป็นการที่คุณห่วงใยใครสักคนเนี่ยค่ะ การที่คุณห่วงใยใครสักคนคนสำคัญนะเนาะอาจจะเป็นแฟนก็ได้ คนคุยก็ได้นะคะหวังว่าเขารับรู้นะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เขารับรู้หรือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่คุณจะแสดงออกว่าคุณห่วงใยเขาอะค่ะ หรือตัวเขาคนนั้นอาจจะมีความห่วงใยในตัวคุณก็ได้นะคะ แล้วแบบอาจจะ ไม่กล้าพูด มีความฟอร์มจัด มีการเก๊กจัดถ้าคนที่คุณดีลอยู่เป็นแบบนั้นนะคะ เขาห่วงใยแต่แค่เขาอาจจะไม่พูดก็ได้ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือพลังงานของ ชาวราศีเมษนะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ ชาวราศีเมษกวางก็อยากจะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะมันเป็นรูปเกี่ยวกับใส่แมสสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพค่ะ ถ้าไปที่ที่เรารู้สึกว่าเราไออะเนาะ เราไอเราไม่สบายอยู่แล้ว เราไปที่ชุมชนอะก็ควรจะใส่แมสนะคะนะ อย่าไปคิดว่าเราแตกต่างเลยนะคะก็คือเราต้องใส่ป้องกันตัวเองและใส่ป้องกันผู้คนคนอื่นด้วยนะคะเราก็ต้องห่วงใยสังคมด้วยนะคะแล้วอีกอย่างที่ควรใส่แต่กวาง เข้าใจนะเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะยกเลิกการใส่แมสแล้วใช่ไหมแต่กวางอ่ะเป็นคนที่ไปโรงพยาบาลบ่อยมากเพราะว่าจะต้องไปมีนัดกับจิตแพทย์นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ กวางใส่ทุกครั้งที่ไปหาหมอนะเพราะว่าที่โรงพยาบาลที่กวางหาเขายังคงมีมาตรการให้ใส่แมสอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ใส่แมสก็มีนะ ดังนั้นก็ต้องดูแลห่วงใยตัวเองด้วยนะคะ มาดูไพ่คนโสดกันค่ะ ไพ่มี4ดาบนะคะป่วยนะคะมี4ป่วยนะ นะป่วยเพราะอะไรล่ะมี The Lover ค่ะ The Lover เข้ามาอาจจะป่วยเพราะว่าใจมันแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมเพราะใครเข้ามาแน่ๆเลยเต้นผิดจังหวะนะคะก็เลยป่วยนะหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะวางดูไปทีละใบก่อนนะคะมี Magician ค่ะ ตามด้วยอัศวินถือถ้วยนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Emperor ก็มานะจ๊ะ มาดูกันค่ะ มีไพ่ใบแรกคือ4ดาบเนาะแล้วเราย้อนกลับไปที่พลังงานนะคะพลังงานบอกว่าอะไรเอ่ยพลังงานบอก ต้องมีความห่วงใยเนาะ ห่วงใยในที่นี้แล้วก็มันมีบอกว่า มีการใส่แมสให้กันด้วยเนาะนะดังนั้นค่ะชาวราศีเมษจ้ะ คนลัคนาราศีเมษจ้ะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเมษจ้ะ ให้ระวังป่วยด้วยนะจ๊ะ ระวังป่วยกวางอะลัคนาราศีเมษนะคะ กวางยังไม่ได้ทำคลิปในการหาลัคนาเลยนะคะใครที่อยากจะหาลัคนาเป็นสามารถเข้าไปใน w w w โหรา เดี๋ยวก่อนนะ Astroseek ก็ได้ค่ะ Astroseek เดี๋ยวกวางจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะที่มีเว็บอะไรบ้างที่สามารถไปหาลัคนาได้นะคะ แล้วพออันนี้นะกวางอยู่ลัคนาราศีเมษนะคะเหมือนกันดังนั้นกวางก็ต้องระวังความป่วยนิดนึงค่ะป่วยในที่นี้อาจจะป่วยกายนะคะหรืออาจจะป่วยใจก็ได้นะคะดังนั้นรักษาตนรักษาใจให้ดีนะคะชาวราศีเมษเอาใจไว้กับตัวเองค่ะไม่ต้องเอาใจไปไว้ให้คนอื่นค่ะ ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าราศีเมษค่ะจะมีคนเข้ามาเพียบเลยค่ะนะ Lover Magician นะคะ Knight of Cup Emperor ค่ะมีเข้ามาให้เลือกเลยจ้านะคะ จะมีคนเข้ามา ในรูปแบบที่เรารู้สึก เฮ้ยมันถูกใจอะ Lover นี่คือรู้สึกว่าแบบพอเราเห็นเรารู้สึก เฮ้ยถูกใจมันทุกอย่างมันแบบมี sex appeal อะไรประมาณเนี้ยแล้วอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกดึงดูดอะพอเขาเข้ามาแล้วรู้สึก spark อะค่ะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะแต่อย่าลืมชาวราศีเมษอย่าเพิ่งไอ้นี้ไปมันเป็นความสัมพันธ์ที่ กระชุ่มกระชวยก็จริงนะมันเขาให้เรากระชุ่มกระชวยก็จริงแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่ได้จีรังยั่งยืนเนี่ยค่ะมันเป็นแค่ช่วงแรกที่เราเห็นแล้วรู้สึกถูกตาถูกใจเคยไหมเคยแบบตกหลุมรักใครแล้วแบบ แรกพบก็ได้ไม่รู้ว่าแรกพบมีจริงหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอินกับคนนี้มากๆอ่ะแต่มันยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรมากมายเลยแต่เราค่อยอินน่ะนะคะ กวางไม่รู้กวางพูดถูกหรือเปล่านะคะถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้อธิบายให้กวางหน่อย นะคะ อ่ะเอาเป็นว่าจะมีคนที่ charming เข้ามานะคะ ไม่ charming ได้ไงอ่ะไพ่ Magician charming นะคะ นะตัวตนของ Magician charming คือการมีเสน่ห์นะคะ charming Knight of Cup ก็คืออัศวินถือถ้วยก็ charming อีกนะคะแล้วก็ Emperor ก็ charming อีกค่ะคนที่เข้ามาเนี้ยคือรูปลักษณ์ภายนอกคือถูกสเปคคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุการศึกษาสังคม background คือทุกอย่างมันดีหมดเลยค่ะพอเห็นหน้ารู้สึกอ๋อคนนี้คือคนที่ใช่ แต่อย่าเพิ่งใช่มากนะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแรกค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะแล้วจะบอกให้ว่าชาวราศีเมษอ่ะเป็นคนใจร้อนนะ ชาวราศีเมษเป็นชาวราศีเป็นชาวธาตุไฟต้นธาตุนะคะชาวธาตุไฟต้นธาตุดังนั้นเวลาทำอะไรมันจะกระโหมลงหนักมากจะอินอะไรก็อินมากช่วงแรกๆโดยที่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ศึกษาหาความรู้หรือว่าไม่ได้ชั่งใจไม่ได้ คือลงไปเล่นเลยอะอย่างสมมติว่าถ้าสนใจอะไรแล้วอะฉันอยากจะเรียนอันเนี้ยฉันเรียนเลยเรียนไปสักพักเบื่อ ชาวราศีเมษเป็นแบบนี้นะคะใครเป็นบ้าง นะใครเป็นบ้างยกมือขึ้นชาวราศีเมษ อันนี้คือตามหลักตำราของ astrology นะคะว่าชาวราศีเมษเขาเป็นลักษณะที่เป็นไฟต้นธาตุแล้วก็ทำอะไรก็สนุกชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ ทำอะไรเร็วๆนะดังนั้นนะชาวราศีเมษคู่กับธาตุอะไรเอ่ยธาตุลมค่ะนะคะชาวราศีเมษคู่กับธาตุลมนะคะคุยกันได้ดีกับธาตุลมนะเวลาที่จะหมดไฟปุ๊บ คนที่เป็นธาตุลมจะได้มาช่วยกระตุ้นนะคะ ชาวธาตุลมเนี่ยเหมาะกับชาวธาตุไฟนะคะอันเนี้ย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะแต่ถ้าเบื่อก็ skip ได้นะคะ พอจะ กลับมาทำ12 ราศีแล้วก็จะลงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้ให้นะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นแบบไหนหรือว่าราศีแต่ละราศีเนี่ยเป็นแบบไหนและคู่กับราศีอะไรได้บ้างคู่กับราศีอะไรได้ดีนะคะในเรื่องของการงานหรืออะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวกวางจะลงไว้ให้เนาะจะค่อยๆพูดไปนะดังนั้นต้องติดตามกวางไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะมาต่อกันค่ะเราจะเจอคนที่แบบว่า charming ใช่ไหม แต่ว่าคนพวกนี้ที่กวางบอกเนี่ย เจ้าชู้ Magician เจ้าชู้ ถือถ้วยก็เจ้าชู้ Emperor ก็เจ้าชู้นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆ มีเชิงนะคะ มีเชิง พูดจาดี เวลาอยากได้อะไรพวกนี้พูดจาดีมากนะคะ ดังนั้นน่ะกลัวชาวราศีเมษจะตกหลุมรักแบบนี้สินะคะ แล้วเดี๋ยวจะแบบ คือ แบบว่าคือเอาใจลงไปเล่นแล้วนะรีบรีบไปก่อนเอาใจลงไปเล่นแล้ว ยังไม่ทันไอ้นี่เลยนะคะ เผลอตัวเผลอใจไปเจ็บซะก่อนแหละ ไม่ได้นะ ดังนั้นเราต้องศึกษาเขาให้ดีถึงแม้ว่าเขาเหล่านี้จะตรงตามสเปคคุณก็ตามนะคะ อย่าพึ่ง โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ไพ่คำแนะนำกันนะคะสำหรับนี้จ้าสำรับใหญ่มากนะจ๊ะ เราสับลำบากมากค่ะ มือกวางเล็กนะคะ Emperor อีกแล้ว Emperor อีกแล้ว จริงๆแล้ว Emperor เนี่ยเป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะ เป็นไพ่ที่บอกตัวตนของชาวราศีเมษค่อนข้างดีค่ะ นะ เนี่ย ชาวราศีเมษนะคะ ดังนั้นกวางมองไพ่คำแนะนำเนี่ย บางทีอ่ะเราศึกษาดูไปก่อนนะ ชาวราศีเมษเพราะบางทีจะไปเจอคนที่มันเหมือนกันมากเกินไป มันไม่ใช่คนที่แบบช่วยกันเติมเต็มนะมันเหมือนมากเกินไปจนแบบเราใจร้อนเขาใจร้อน มันควรจะต้องเป็นเราใจร้อนเขาใจเย็นอะไรแบบนี้นะคะ แต่นี่เราใจร้อนเขาใจร้อน ก็มันก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น ดังนั้นให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ ตัวเรามีค่าชาวราศีเมษอย่าลืมค่ะ ให้คิดเสมอว่าตัวเรามีค่านะ ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาแล้วเอาใครก็ได้นะคะ เอาคนที่ กวางจะพูดคำว่ากวางพูดคำว่าเอาไม่ถูกต้องเลยกวาง เลือกคนที่เรารู้สึกว่า คู่ควรกับเราเนาะอย่าเอาต่ำกว่ามาตรฐานตัวเรานะคะ เอาคนที่แบบเสมอกัน เขาถึงเรียกว่าศีลเสมอกันศีลเสมอกันในที่เนี้ย มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของศีลอย่างเดียว มันอยู่ในเรื่องของฐานะสังคม ภาษาที่ใช้นะคะ เพื่อน อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ การที่มีแบบนี้องค์ประกอบเหล่านี้ มันเหมือนกันมันทำให้เราอยู่ด้วยกันแล้ว มัน get along ไปเรื่อยๆ มันสามารถแบบ อยู่ด้วยแล้วมันไปได้ต่อเนื่องค่ะ ถ้าเกิดว่ามันแตกต่างเกินไปอย่างเงี้ย ซินเดอเรลล่ากับเจ้าชายอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างยากอะเนาะในชีวิตจริงว่าจะอยู่ยังไงให้มันพอดีอะนะคะ ดังนั้น เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษ อย่าเอาใจลงไปเล่นเยอะนะคะ เก็บใจไว้กับตัวเองนะจ๊ะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีไพ่ Empress ค่ะ ไพ่2ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะ Judgment จ้า แล้วก็ อันนี้เป็นเด็กถือไม้จ้ะ เด็กถือไม้นะคะ โอ้ยความสัมพันธ์นี้ก็เผ็ดร้อนมากๆเลยนะคะ แซ่บมากๆเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี้ค่ะ มีคนนี้อยู่นะคะนะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ตื่นเต้นเร้าใจ ไม่รู้ตื่นเต้นในแง่ไหนกันนะคะ อาจจะตื่นเต้นในแง่ที่ โอ้ มันรู้สึก physical นะคะจะแบบตื่นเต้นแบบนั้นก็ได้นะ หรือ ตื่นเต้นแบบว่า เมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาดีนะ เมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนดีนะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ตื่นเต้น เอาแบบแรกดีกว่าเนาะนะ มาดูกันค่ะ จะบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตอนนี้นะคะ จะเป็นแบบแรกค่ะ ก็คือ คุณกับเขามีโอกาสที่จะชัดเจนกันค่ะนะคะ มี2ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น Empress หลังจากที่ดูใจกันมานานนานแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้ตกลงปรงใจกันค่ะ ไพ่ Empress เนี่ยเป็นไพ่ เวลาเขาอีกฝ่ายอะมองเราอะคือเราเป็นคนที่ใช่ เธอเป็นคนที่ใช่มากเลยอะเธอเป็น Empress ของฉันนะคะ เธอเป็นราชินีของฉัน อารมณ์ประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็การที่มีถ้วย2ถ้วยเนี่ย มีหมายถึงแบบ ถ้วยมันคือความรักเนอะ ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอรักฉันอ่ะมาแลกความรักให้กันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว The Wheel of Fortune Judgment อ่ะมันเหมือนแบบว่าโชคชะตาจัดสรรให้พวกคุณมาเจอกัน จะมีอะไรดีไปกว่านี้เนี่ยไม่มีแล้วนะคะไพ่ ดังนั้นนะคุณสองคนน่ะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากนะคะไพ่ Judgment ไพ่ The Wheel of Fortune มันหมายถึงว่าโชคชะตาตอนนี้ถ้ามันไม่ดีนะคะถ้าเดือนก่อนนี้มันไม่ดีถ้าวีคก่อนนี้มันไม่ดีมันกำลังจะดีค่ะมันกำลังจะพลิกผันไปในสู่ที่เส้นทางที่ชัดเจนมากขึ้นสู่เส้นทางที่มันแบบกลายเป็นคัพเปิลมากขึ้นแบบนี้นะคะนะโชคชะตาของคุณจะเปลี่ยนไป ดีไหมดีมากนะคะ แล้วก็พอในโชคชะตาของคุณที่กำลังจะเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วมันจะดีขึ้นมันจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะอาจจะเรื่องอะไรที่ ยังไม่ได้ค้างคาอยู่นะคะยังไม่ได้คุยยังไม่เคลียร์ก็อาจจะได้มาคุยได้มาเคลียร์นี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้จากที่ความสัมพันธ์มันแบบ เหี่ยวเฉาไปสักพักหนึ่งนะคะตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ในวงจรที่แบบตื่นเต้น นะคะ ดังนั้นกับโกยนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวตรงนี้เข้ามาเนอะให้เป็นพลังงานชีวิตให้เราสามารถเดินต่อไปได้เนอะนะคะอ่ะ มันง่ายมากแล้วมันดีมากนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายเราไปต่อเลยจ้า ว้าย เนี่ยกวางไม่ค่อยสับไพ่โชว์เพราะว่ามือกวางเล็ก <laughs> เธอดูเท่าไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาดูกัน อายอ่ะ เนี่ยมาดูกัน นี่ไพ่ The World นะคะแล้วก็ ไม่ใช่สิราชาถือไม้แล้วก็ สามไม้นะคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขามีการห่างกันอาจจะห่างกันเพราะว่ามีการไปทำงานหรือว่า ห่างกันไปทำเพื่อให้ชีวิตมันมั่นคงมากขึ้นหรือห่างกันเพื่อว่าเขาไปเคลียร์อะไรในชีวิตเนาะเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณได้แบบ ไปเรื่อยๆตลอดอะไรแบบนี้นะคะนั้นนะไพ่คำแนะนำบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะไม่ได้อยู่กับเขาถ้ามันคู่กันอ่ะมันจะต้องคู่กันอยู่แล้วนะคะไพ่ The World เนี่ยคู่กันยังไงมันก็ต้องคู่กันอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นแบบโลกทั้งใบของกันและกันนะคะ The World นะคะประมาณนั้นนะการที่เขาห่างออกไปเดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาค่ะเพราะว่าเขาห่างไปเนี่ยเขาไปทำงานเธอจ๋าเธออย่าเพิ่งคิดเยอะจ้าบางคนเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนหายไปเพราะว่ามีคนอื่นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้มีก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าเขาไปทำงานในไพ่บอกว่าไปทำงานนะจ๊ะ ว่าอย่างนั้นแหละดังนั้นอย่าเพิ่งคิดมากแล้วก็ขอให้ความรักของชาวราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนคุยกลายเป็นแฟนเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย มาดูไพ่ของคนมีคู่กันค่ะคนมีคู่จ๋าเป็นอะไรเนี่ย The Moon นะนี่ สี่ถ้วยเครียดหรือกังวลอะไรหรือเปล่าคะ เนี่ยเหมือนไพ่พลังงานอะบางทีนะไพ่ของความห่วงใยแสดงว่าคุณต้องการความสนใจจากใครสักคนนึงแต่คนคนนั้นอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างที่คุณต้องการก็เป็นไปได้นะคะ สามเหรียญหันหน้าเข้าคุยกันดีกว่าไหมนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ดราม่ามากๆเลยนะคะ Queen of Cup ค่ะไพ่ของกวางนะคะไม่ได้เจาะจงว่า Queen จะต้องเป็นผู้หญิงนะคะ King จะต้องเป็นผู้ชายนะคะ กวางอธิษฐานกับไพ่ทุกใบนะคะว่าให้อยู่ในโหมดของ LGBTQ ดังนั้น ให้รู้ว่าลักษณะคุณเป็นแบบไหนแล้วกันที่กวางพูดเนี่ยว่า Queen of Cup ว่าตอนนี้คุณกำลังดราม่าคุณกำลังแบบคิดเยอะคิดมากอันนั้นคือตัวคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวคู่ของคุณแบบนี้นะคะนะ เนี่ยปัญหาเยอะปัญหา108รอบด้านมีแต่คนเอาปัญหามาให้แล้วก็พร้อมใจที่จะแก้ปัญหาให้เขาด้วยนะคะ นะ มาดูซิ ไม่รู้มีความอึดอัดใจอะไรของชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะอึดอัดใจไปหมดนั่นก็อึดอัดใจนี่ก็อึดอัดใจนะคะ บางทีการที่คุณเก็บเอาไว้ในใจเก็บเอาไว้มากๆมันก็จะทำให้คุณป่วยเอาได้นะคะจะทำให้คุณเป็นซึมเศร้าคิดมากเพราะมีทั้ง The Moon มีทั้ง The Moon สี่ถ้วยนะคะแล้วก็ Queen of Cup เนี่ยค่ะมันกลัวความกลัวว่าคุณจะป่วยเอานะดังนั้นไม่เอานะคะ มีอะไรเราต้องหาที่ระบายออกที่แสดงออกนะคะ หากิจกรรมทำนะคะ ในที่นี้กวางคิดว่าตัวคุณนั้นน่ะอยากได้รับความสนใจจากคู่ของคุณนะคะอยากให้มีคนมา take care Queen of Cup เนี่ยเป็นคนที่อยากจะให้มีคนมา take care อยู่ตลอดเวลานะเป็น Queen of Drama นะคะก็คือ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือจะคิดเยอะคิดมากคิดยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยแต่ว่า คนคนนี้เป็นคนที่ดูแลคนอื่นดีมากนะคะ เราต้องยกให้เขาเป็น number one เลยนะในบรรดา queen ทั้งหมดนะคะเขาเป็นคนที่ดูแลคนอื่นดีมากใส่ใจห่วงใยรักทำกับข้าวแบบ ทำกับข้าวตลอดเวลาทำกับข้าวให้สามีก่อนที่สามีจะกลับมาบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้น ช่วยกลับมาคุยกันเถอะค่ะ <laughs> ช่วยกลับมาคุยกันเถอะค่ะอย่าไปนอนคิดมากคนเดียวค่ะทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าสี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่ามองไปทางนู้นก็ไม่ได้ดั่งใจมองไปทางนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจอย่าไปมองค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าไปมองค่ะนะมีอะไรฮึบ ฮึบแล้วก็ไปพูดกับเขาว่าเธอเราไม่โอเคนะอันเนี้ยเธอทำอย่างนี้ให้เราหน่อยได้ไหมเธอพาเราไปทานข้าวหน่อยได้ไหมเราอยากทานอันนี้นะเราไปทานด้วยกันไหมหรือแบบ เธอวันนี้เราเบื่อมากเลยทำงานเหนื่อยมากเลยอ่ะเราไปทานข้าวนอกบ้านกันไหมเราทำงานเราเหนื่อยเนาะเราไม่อยากทำงานบ้านแล้วไปทานงานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะต้องรู้จักพูดต้องรู้จักคุยเนาะถ้าไม่รู้จักพูดไม่รู้จักคุยนะไม่ได้นะชาวราศีเมษคืออะไรเก๊กฟอร์มจัดเศร้าอยู่คนเดียวไม่พูดไม่จา ไม่ได้ค่ะไม่ได้ใจอ่ะชาวราศีเมษนะอยากอ้อน ใจอยากอ้อนอยากไปพูดอยากจะทำมากเลยอยากอย่างนั้นอยากจะทำอย่างนั้นมากเลยอยากจะ in love กับเขามากเลยอ่ะแต่รู้สึกว่า มันไม่ใช่ฉันมันไม่ใช่ตัวตนฉันทำไมฉันจะต้องแบบ ไปสวีทหวานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม <laughs> ชาวราศีเมษอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นเพราะเป็นชาวธาตุไฟจะมีความหวานอะไรไม่มีค่ะมันไม่เหมือนชาวธาตุน้ำเนาะธาตุน้ำมันอาจจะมีความหวานมีความอะไรอย่างเงี้ยธาตุไฟมันจะแบบ ค่อนข้างแบบว่า กระเฮี้ยนกระหือรือ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วเนี่ยคุณก็เอาปัญหาของคนอื่นมาคิดมากมายนะคะ จริงๆแล้วลองสังเกตเนาะมาลองสังเกตมาเรียนรู้ไพ่ไปด้วยกันนะคะ ไพ่เนี่ยมีไพ่8ดาบเนาะตัวเองเราอยู่ตรงกลางอย่าลืมว่ากวางสอนไพ่ด้วยนะคะใครอยากเรียนก็มาเรียนกับกวางได้นะ ตัวเองอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วเราปิดตาอยู่ จริงๆมันมีทางออกเนาะ ในตรงเนี้ย ดาบเปรียบเสมือนปัญหาค่ะมันมีทางออกค่ะแต่คุณแค่ไม่เดินออกมา เนาะจริงๆแล้วอ่ะไพ่ original อ่ะมันเป็นไพ่ที่ ผูกเชือกเอาไว้หลวมๆตานี่ก็ผูกเอาไว้หลวมๆเราสามารถสะบัดแล้วก็หลุดออกมาได้แล้วก็เดินออกจากปัญหาตรงนั้นมาได้แต่คุณเลือกที่จะไม่เดินและยืนอยู่อย่างนั้น ใครที่จะเอาปัญหามาให้คุณก็พร้อมที่จะรับ ดังนั้นอ่ะบางทีเราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้ ใครที่เอาปัญหามาให้เราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้ถ้าเรารู้สึกอึดอัดเราก็แค่ออกมาเนอะบางทีคู่ของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดก็ได้เราก็แค่ทำอะไรเอ่ยที่พี่บอกให้ออกมาคืออะไรพูดค่ะบอกเขาค่ะว่าเธอสิ่งที่เธอทำอ่ะเรารู้สึกอึดอัด แล้วชาวราศีเมษอ่ะไม่ค่อยทนอะไรด้วยนะ แบบว่าไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่ดังนั้นน่ะแต่ว่ามันจะเก็บไงเพราะด้วยความเกรงใจอ่ะมันจะเก็บ ต้องพูดค่ะถ้าไม่พูดคุณจะอยู่อย่างนี้นะคุณจะอยู่แบบพันธนาการแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีความเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไป พอจะบอกว่าต้องพูดต้องคุยเอาเป็นว่า อันเนี้ยนะแต่ว่าความคิดมันมีไพ่3เหรียญอยู่แล้วใช่ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่เขาพร้อมจะคุยแล้วแหละ ถ้าคุณมีอะไร อยากจะคุยแล้วไม่รู้ว่าจะคุยตอนไหนดีตอนนี้คือเป็นตอนที่เหมาะสม perfect มากๆ perfect time มากๆเพราะคุยได้เลย นะ ให้คำแนะนำนี่ ถ้าคุณคุยแล้วนี่เห็นไหมถ้าคุณคุยแล้ว เลิศบอกเลย ขอใส่จริตตัวเองเข้าไปในคลิปมากเกินไปขอโทษทีนะคะ เด็กถือไม้นะคะเด็กถือไม้แล้วก็เดอะซันค่ะ แล้วก็หกถ้วยนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณคุยแล้วอ่ะความสัมพันธ์คุณอ่ะจะกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งค่ะความสัมพันธ์คุณจะอย่างคนบางคนมีคู่เนี่ยมันอาจจะล้างลาในเรื่องของ เซ็กส์มานานก็ได้นะคะ แล้วราศีเมษอ่ะอาจจะชอบ มีความเรื่องแบบนี้อยู่ในตัวเองอ่ะนะคะ ดังนั้นพอถ้าเกิดว่าได้คุยแล้วอ่ะ เรื่องพวกนี้มันอาจจะมาหวานชื่นอีกรอบนะ นะคะต้องลองดูนะคะแล้วก็ The Sun ค่ะ เห็นไหมพอมันคุยแล้วอ่ะ มันได้เปิดอกอ่ะ มันรู้สึกแบบสดชื่น มันรู้สึกแบบว่า ได้พูด มันรู้สึกสว่างอะ จากที่แบบชีวิตแบบดูมืดบอดเนี่ยเห็นไหมดูมืดบอด แล้วมันก็สว่างขึ้นมานะคะ สิ่งอะไรหลาย ๆ อย่างมันได้แบบคลี่คลายไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ เรื่องหลาย ๆ อย่างความลับหลาย ๆ อย่างที่มันซ่อนไว้อะหรือว่าที่มันหมกเม็ดไว้อะนะคะ มัน กระจ่างมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เรา คิดว่าเฮ้ยมันคิดกับเขาในแง่ที่อาจจะไม่ดีเนี่ย มันเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะคะ6ถ้วยเนี่ยมันก็เป็นแสดงถึงความรักเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ physical อย่างเดียว เรื่องของการเริ่มต้นใหม่อย่างเดียว ความกระชุ่มกระชวยอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ มันในเรื่องของความรักอ่ะมันกลับมาด้วยค่ะ ดีไหมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดีมากๆนะคะของคนมีคู่ แต่แค่เราต้องทำให้มันถูกอะค่ะว่าเราควรจะจัดการกับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ยังไงดีนะคะวันนี้จบไปแล้วของชาวราศีเมษแล้วกวางพูดเยอะมากด้วยมองต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าคลิปนี้มันยาวยาวเกินไป <laughs> ขอโทษด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่างๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ